Look what the tide brought in. Me.
สวัสดีทุกคนนะครับซูเป อร์ฮีโร่ที่
I don't always do what I'm told.
จะเพิ่มเข้ามาใหม่คือ เวฟ
I do what's right.
อยู่สาย fighter เวฟมีความสามารถอะไรไปดูกัน สกิล passive สกิล passive ของเวฟมีทั้งหมด 2 สกิล สกิลแรกหลังจากเวฟปล่อยสกิลแต่ละครั้ง การโจมตีทั่วไป 2 ครั้งถัดไปจะสร้างโบนัสความเสียหาย 2. เมื่อเวฟใช้การโจมตีทั่วไปหรือสกิลสร้างความเสียหายแก่ศัตรู จะสะสมพลังแห่งคลื่น เมื่อสะสมจนเต็ม จะ refresh เวลา cooldown คลื่นวนเวหาในสกิลที่ 2 ทันที สกิลที่ 1 ฉลามวาฬกระโดด เวฟพุ่งโจมตีไปยังทิศทางที่กำหนดสร้างความเสียหายและลดความเร็วการเคลื่อนที่แก่ศัตรูที่อยู่ในระหว่างทาง สกิลที่ 2 คลื่นวนเวหา เวฟพุ่งโจมตีไปยังทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ระหว่างทาง พร้อมกับฟื้นฟู HP ให้กับตนเอง เมื่อถึงปลายทางสามารถเลือกทิศทางที่จะกลับได้ สกิล Ultimate ระบำคลื่น เวฟขึ้นไปยืนบนคลื่นเพื่อเคลื่อนที่ ระหว่างนี้จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่และเปลี่ยนเป็นโจมตีระยะไกล ซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่เวฟจะมาในวันที่ 10 มิถุนายน
Making the turn back to base.
ทุก คนคิดว่าเวฟจะเป็น fighter เลนบนหรือฟาร์มป่า ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกม เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย